สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ BALL BOTHONG นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวนะครับหนึ่งสินค้านะครับที่ผมตั้งใจอยากจะมานำเสนอนะครับ แล้วก็เป็นนะครับของ brand item ของทีมนะครับ ซึ่งผมอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆนะครับ มีเก็บไว้เพราะว่าผมนะครับตั้งใจทำออกมาแค่ 50 อันเท่านั้นแล้วก็จะไม่มีอีกเลยครับ เพราะว่าโรงงานนะครับที่ทำให้ก็คือเขาบอกว่ามีเท่านี้นะครับ แล้วก็หมดเลยแล้วก็คงน่าจะหาไม่ได้นะครับ ผมก็เลยนะครับตั้งใจ อยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าสิ่งของชิ้นนี้นะครับ มันมีความจำเป็นมากขนาดไหนนะครับ ผมถึงนะครับ อยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูเลยแล้วกันนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงนี้ นั่นก็คือแฮนด์นะครับเพื่อนๆเห็นไหมสีทองแบบนี้ คือเอกลักษณ์ของนะครับของทีมเลยนะครับ แฮนด์อันนี้นะครับเป็นแฮนด์ที่ทางทีมผมนะครับ ตั้งใจอยากใส่ให้กับรถแข่งตั้งแต่เมื่อ 2 ปีที่แล้วนะครับ เพราะว่า ผมนะครับต้องการแฮนด์ที่เป็นองศาใกล้เคียงกับจักรยาน downhill นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ติดตามผมอยู่จะรู้นะครับว่าผม ประวัตินะครับเป็นนักแข่งจักรยานนะครับ แล้วก็ ทั้งแข่งจักรยานนะครับ แล้วก็ทั้งแข่งรถวิบากมาแต่ครับผมอยากได้ feel ที่ใกล้เคียงกับจักรยาน เพราะว่าอะไรไหมจักรยานนะครับ feel แฮนด์ที่มันสร้างออกมามันทำให้นะครับ การเข้า track นะครับ การเลี้ยวการหลบสิ่งกีดขวางนะครับ ในระหว่างการเลี้ยวค่อนข้างดีมาก แต่ถ้ามาเทียบกับแฮนด์วิบากคือมันคนละอย่างกันนะครับ ผมก็เลย สั่ง นะครับ อาจารย์เอิงว่าขอ feel แฮนด์ที่ นะครับให้ใกล้เคียงกับจักรยานที่สุดนะครับ ผมก็เลยได้แฮนด์ที่ ตรงกับสเปคผมนะครับ แล้วก็แฮนด์ตัวนี้ นะครับ ผ่านการทดสอบมาถึง 2 ปี ถ้าเพื่อนคนไหนติดตามอยู่จะรู้นะครับว่ารถผมล้ม หลายครั้งมาก ซ้อมก็ล้ม แข่งก็ล้มนะครับ ถ้าแฮนด์ไม่ดีจริงนะครับ มันงอไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ดีจริงผมก็จะไม่มาแนะนำเพื่อนๆด้วยนะครับเพราะปกติเองอ่ะ ผมเองอ่ะก็ในรถซ้อมอ่ะก็ใส่แฮนด์นะครับแฮนด์แต่งทั่วไปอยู่แหละครับก็เวลาล้มทีล้มแปะล้มโยนทิ้งรถอะไรปุ๊บมันก็จะชอบงอนะครับ แต่ว่าแฮนด์อลูข้อดีคือมันก็ดัดกลับมาได้ แต่ถ้ามันนิ่มเกินไปมันก็ไม่ดีในระหว่างแข่งขันก็ทำให้เรานะครับเสีย องศาในการคุมรถไปนะครับ ถ้าเกิดมันงอง่าย แต่แฮนด์ตัวเนี้ยที่ผมใส่อยู่เนี่ยคือแบบแข็งแรงมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือ feel การขี่นะครับ ถ้าการขี่การจับของแฮนด์ตัวนี้นะครับ มันไม่แตกต่างกับจักรยาน downhill ที่ผมใช้ลงเขาเลยนะครับ องศานะครับ การจับท่าการจับนะครับ ค่อนข้างจะ Smooth นะครับแล้วก็การเลี้ยวหลบนะครับสิ่งกีดขวางได้ค่อนข้างดี แฮนด์ตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกต นะครับมันจะองศาเดียวกับ YZ นะครับแล้วก็ องศาเดียวกับแชมป์โลกของ ไอ Enduro GP นั่นก็คือโจเซฟนะครับโจเซฟ ใช้แฮนด์ทรงนี้อยู่เห็นไหมครับแฮนด์เขาอ่ะจะไม่ใช่แฮนด์แบบถ้าแฮนด์ทั่วไปเพื่อนๆจะสังเกตไหมมันจะเป็นปลายกระดกนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นปลายกระดกแบบนี้ นะครับก็คือแฮนด์ทรงอย่างเงี้ยโอเคมันจะขี่รู้สึกว่ามันจะขี่สบายนะครับเวลาสมมติเราขี่เข้าป่าขี่คือการคุมอะไรเงี้ยครับมือแฮนด์มันสูงมันจะขี่สบาย แต่เพื่อนๆหลายคนนะครับถ้าเป็นนักแข่งจริงอ่ะจะรู้ว่าแฮนด์ที่มันสูงเกินไปอ่ะเวลาเราเลี้ยวนะครับเลี้ยวเพื่อกดให้รถเลี้ยวอ่ะมันไม่ได้เพราะว่าตำแหน่งของมันเชิดเกินไปทำให้ เวลาเรานะครับตำแหน่งการเหวี่ยงแขนเลี้ยวเนี่ยมันจะไม่ smooth มันจะรู้สึกติดขัดแต่แฮนด์ตัวนี้นะครับของผมที่ใส่รถแข่งอยู่ในเจ้า WR นะครับเพื่อนๆสังเกตไหมแฮนด์มันจะตรงนะครับ องศามันจะไม่ใช่ขึ้นมันจะตรงนะครับทำให้นะครับการกดนะครับตำแหน่งแขนมันเลยนะครับมันอยู่ในตำแหน่งที่นะครับ ที่ ถูกต้องนะครับในการกดเลี้ยวนะครับในการกดเลี้ยวมันเลยทำให้เลี้ยวได้สบายแต่มันก็มีข้อเสียที่ว่าถ้าเกิดใครไป สาย touring ไกลๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดใส่แฮนด์พวกเนี้ยก็อาจจะเมื่อยหน่อยนะครับเมื่อยหน่อยเพราะว่าแฮนด์มันต่ำเนาะนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูนะครับเพราะว่าปกตินะครับแฮนด์ทั่วไปอ่ะนะครับมันจะกว้างเนาะนะครับเนี่ยแฮนด์แต่งทั่วไปอ่ะมันจะมากว้าง แต่นะครับ แฮนด์ตัวเนี้ย มาแคบกว่านะครับแฮนด์ตัวเนี้ยจะอยู่ประมาณ 80แฮนด์กว้างทั่วไปอยู่ประมาณ80กว่านะครับ82 83แต่ตัวนี้นะครับอยู่ที่ ที่ผมวัดไว้คร่าวๆนะครับก็อยู่ประมาณ70กว่านะครับความกว้างที่วัดจากตรงนี้นะวัดจากหน้าตรงๆนี้นะคือ70กว่า ซึ่งแฮนด์ในองศาเนี่ยมันจะเท่ากับแฮนด์จักรยานเลยนะครับแฮนด์องศาจักรยานก็อยู่ประมาณ78นะครับ78 79เหมือนกันซึ่งถ้าแฮนด์มันกว้างเกินไปนะครับเพื่อนๆเคยสังเกตไหมอ่ะเวลาเราเข้า single track อ่ะแฮนด์กว้างเกินไปก็ติดต้นไม้ติดคือมันหลบอะไรก็ยากนะครับแล้วก็ข้อเสียนะครับของแฮนด์ยาวก็คือมันจะ เหวี่ยงนะครับเหวี่ยงเลี้ยวได้ช้ามันไม่เหมือนแฮนด์สั้นแฮนด์สั้นจะเหวี่ยงเลี้ยวได้เร็วแต่ว่าการนะครับเขาเรียกนะการ support การยืดหยุ่นอ่ะอาจจะ แตกต่างกันแต่ว่ารถวิบากมันยืดหยุ่นกันที่โช้คอ่ะมันไม่เหมือนจักรยานนะครับมันก็ มันก็แล้วแต่เคล็ดลับนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าแฮนด์ตัวนี้นะครับที่ผมนะครับ ขายให้กับ FC ทุกคนนะครับ ผมอยากบอกนะครับว่าแฮนด์ตัวเนี้ย มันดีจริงนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแฮนด์ที่นะครับทาง ผมนะครับกับพี่เอิงนะครับตั้งใจอยากจะส่งต่อให้กับ FC แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่นะครับสนใจนะครับแฮนด์ของทีม เพราะว่าแฮนด์ตัวเนี้ยนะครับ ทางทีมนะครับได้ยิงนะครับเลเซอร์นะครับเป็นชื่อของทางเพจร้านมานะครับ ก็คือแฮนด์ตัวเนี้ยจะผลิตมาแค่ ไม่เกิน 50 ตัวนะครับที่บริษัทแจ้งมาคือหมดเลยนะครับ คือแฮนด์ตัวเนี้ยมาหมดเลย แล้วก็ มีแค่สีเดียวเท่านั้นนะครับ ผมอยากให้มันเป็นสีที่โดดเด่น สีที่มีพลังนะครับ สีที่มีเขาเรียกอะไร เป็นสีทองอ่ะที่มันจะดูแบบดูดีนะครับ ผมก็เลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ใส่กับรถของเพื่อนๆเหมือนอย่างที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็เลยอยากจะบอกว่า อนาคตอาจจะเป็นของหายากก็ได้นะครับ โอเคสำหรับเพื่อนคนไหนที่เข้ามารับชมนะครับแฮนด์ตัวนี้นะครับ ก็ยังพอมีพร้อมส่งอยู่ณตอนนี้นะครับ แต่ก็เหลือน้อยมากแล้วนะครับ ยังไง ก็ขอขอบคุณทุกคนแล้วกันนะครับ ที่อุดหนุนไปแล้วนะครับ แล้วก็ ลูกค้าหน้าใหม่นะครับ ที่กำลังจะสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยครับ ทาง Facebook นะครับหัสพงษ์ชัยนันทศิลป์นะครับ หรือว่าเบอร์โทรนะครับ 095 2210301 นะครับ โทรสายตรงยิงตรงหาผมได้เลยครับ BALL BOTHONG นะครับ ยินดีนะครับให้บริการ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีแล้วมากก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมยังไงก็อย่าลืมนะครับ ส่งกำลังใจให้ BALL BOTHONG ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีแล้วมากก็สวัสดีครับบ๊ายบาย